รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ค่ะเราจะมาพูดคุยกันในความรู้เรื่อง nervous system ในหัวข้อของ cranial nerve ค่ะ cranial nerve คืออะไร เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันค่ะ ระบบประสาทส่วนปลายนะคะ จะประกอบด้วยเส้นประสาทจำนวน สอง กลุ่มค่ะ คือเส้นประสาทสมองหรือว่า cranial nerve นะคะจำนวน สิบสอง คู่ และเส้นประสาทไขสันหลัง spinal nerve จำนวน สามสิบเอ็ด คู่ค่ะ ในวันนี้นะคะเราจะมาพูดคุยกันเรื่อง cranial nerve นะ เส้นประสาทสมองจำนวน สิบสอง คู่มีอะไรกันบ้าง เดี๋ยวเราจะพาทุกๆคนไปดูค่ะ อย่างที่บอกไปนะคะว่า cranial nerve เนี่ยเขามีจำนวน สิบสอง คู่ชื่อตามนี้เลยนะคะ และแต่ละคู่มีหน้าที่อะไร ส่งผลต่อร่างกายยังไง ถ้าเขาทำงานผิดปกติไปจะส่งผลอะไรต่อร่างกายนะคะ เดี๋ยววันนี้จะพาทุกคนไปรู้จักกันค่ะ มาดูคู่ที่หนึ่งนะคะ olfactory nerve ค่ะ จะทำหน้าที่เกี่ยวกับการรับกลิ่นนะคะ โดยจะมีจุดตั้งต้นตั้งแต่บริเวณ olfactory epithelium ภายในโพรงจมูก และจะมาสิ้นสุดที่ cribriform plate ค่ะ ลงมาที่ olfactory bulb นะคะ เพื่อนำส่งสัญญาณกลิ่นเข้าสู่สมองค่ะ คู่ที่สอง optic nerve นะคะ ทำหน้าที่เกี่ยวกับการรับภาพค่ะ ตั้งต้นจาก retina นะคะ ทอดตัวออกมานอกลูกตาทางด้านหลังค่ะ และจะไขว้กับเส้นประสาทอีกข้างนะคะ เป็น optic chiasma นะคะ จากนั้นจะกลายเป็น optic tract และจะไปสิ้นสุดที่สมองส่วน diencephalon ค่ะ คู่ที่ สาม ค่ะ oculomotor nerve นะคะ เซลล์ต้นกำเนิดจะอยู่ที่ midbrain ค่ะ ทำหน้าที่ควบคุมการทำงานของกล้ามเนื้อลูกตาทั้งหมด ห้า มัดตามนี้เลยนะคะ ส่วนคู่ที่ สี่ ค่ะ trochlear nerve นะคะ เซลล์ต้นกำเนิดจะอยู่ที่ midbrain เช่นกัน ทำหน้าที่ควบคุมลูกตาจำนวน หนึ่ง มัดค่ะ ทำหน้าที่กรอกลูกตาเฉียงไปทางด้านล่างนะคะ ถ้า nerve คู่นี้มีความเสียหาย เราจะเห็นภาพซ้อนค่ะ Nerve คู่ที่ ห้า ค่ะ trigeminal nerve นะคะ nerve คู่นี้จะมีขนาดใหญ่ที่สุดค่ะ เป็นเส้นประสาทที่ออกจากบริเวณ pons นะคะ ประกอบด้วย สอง part คือ sensory part ทำหน้าที่รับความรู้สึกบริเวณใบหน้า และ motor part ทำหน้าที่ควบคุมกล้ามเนื้อที่ใช้ในการเคี้ยวค่ะ ส่วน nerve คู่ที่ หก นะคะ abducens nerve ค่ะ ต้นกำเนิดอยู่ที่ pons เช่นเดียวกัน ทำหน้าที่ควบคุมกล้ามเนื้อลูกตาที่เหลืออีก หนึ่ง มัดนะคะ เป็นกล้ามเนื้อที่ทำให้ลูกตากรอกไปทางด้านนอกค่ะ ถ้า nerve คู่นี้มีความเสียหายจะทำให้เกิดอาการตาเหล่เข้าด้านในนั่นเองค่ะ Nerve คู่ที่ เจ็ด ค่ะ facial nerve ค่ะ ต้นกำเนิดจะอยู่ที่ pons เช่นเดียวกัน ประกอบไปด้วย สอง part sensory part ทำหน้าที่รับรสบริเวณทางด้านหน้าของลิ้น และ motor part ทำหน้าที่ควบคุมกล้ามเนื้อที่ใช้ในการแสดงสีหน้าค่ะ ส่วน nerve คู่ที่ แปด ค่ะ vestibulocochlear nerve นะคะ ต้นกำเนิดอยู่ที่ pons เช่นเดียวกันเลย ประกอบไปด้วยเส้นประสาท สอง แขนงนะคะ คือ vestibular nerve นะคะทำหน้าที่รับรู้ในการทรงตัว และ cochlear nerve ทำหน้าที่ในการรับเสียงค่ะ ไปต่อกันที่คู่ที่ เก้า ค่ะ glossopharyngeal nerve นะคะ ต้นกำเนิดจะอยู่ที่ medulla oblongata ค่ะ โดยจะออกมาจากด้านข้างของ medulla นะคะ ประกอบด้วย สอง part sensory part ทำหน้าที่รับรสบริเวณหนึ่งส่วนสามของลิ้น และ motor part ทำหน้าที่ควบคุมกล้ามเนื้อของคอหอยค่ะ ส่วนคู่ที่ สิบ vagus nerve นะคะ ทำหน้าที่ควบคุมการทำงานของอวัยวะภายในช่องอกและช่องท้อง เช่นระบบหายใจค่ะ Nerve คู่ที่ สิบเอ็ด ค่ะ accessory nerve นะคะทำหน้าที่ในการควบคุมกล้ามเนื้อที่ทำหน้าที่หันหน้าซ้ายขวานะคะ และกล้ามเนื้อที่ทำหน้าที่ในการยักไหล่ เส้นประสาทคู่นี้นะคะ ออกมาจาก medulla เช่นกัน และ nerve คู่สุดท้าย nerve คู่ที่ สิบสอง นะคะ Hypoglossal nerve ค่ะทำหน้าที่ในการควบคุมกล้ามเนื้อของลิ้นให้มีการเคลื่อนไหวไปมา เส้นประสาทนี้จะออกมาตรงร่องระหว่างพีระมิดกับ olive ค่ะ ค่ะ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับเส้นประสาททั้งหมด สิบสอง คู่นะคะ หวังว่าคลิปวิดีโอนี้จะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับทุกๆคนที่ได้รับชมนะคะ และสำหรับวันนี้นะคะ ขอบพระคุณทุกๆคนมากๆ ที่รับชมมาจนถึงตอนนี้นะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนนะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆ สวัสดีค่ะ